กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านจบกค่ะ คำแก้วสิมาขอตัวเลขตามต่องวดจากหลวงปู่สรวงคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภนำกันเนาะค่ะ คำแก้วมาขอปู่ยามใดก็ ปู่ก็เมตตาตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยว1 มีนา 65ก็มาขอปู่อีกเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาฮอดละค่ะ หลวงปู่คะมื้อนี้ลูกก็มาขอเลขต่องวดกับหลวงปู่คือเก่าเนาะค่ะ ลูกก็ดีใจหลายค่ะ ที่มาขอโชคขอลาภจากหลวงปู่สองงวด หลวงปู่ ให้โชคลูกทั้งสองงวดเลยค่ะ มามื้อนี้ ลูกก็อยากสิมาขอโชคขอลาภเพื่อที่ว่า ที่ได้นำตัวเลขไปแบ่งปันกับท่านผู้ชมนำให้ได้โชคได้ลาภคือกันกับคำแก้ว ถึงโชคลาภที่คำแก้ว ได้จากหลวงปู่ อาจสิบ่หลาย ถึงขั้นกับว่า ร่ำรวยหมดหนี้หมดสิน แต่ก็ถือว่าหลวงปู่ได้เมตตาให้กับคำแก้ว คำแก้วมาขอสองเทียก็ได้ทั้งสองเทียเนาะค่ะ งวดนี้คำแก้วก็ขอตัวเลขสามตัวตรงๆของ เลขรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งคือเก่าแล้วค่ะปู่ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภกับคำแก้วและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่มารับชมคลิปนี้ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปพร้อมๆกัน มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือได้ปลดหนี้ปลดสิน ขอให้ปู่เมตตานะคะปู่สาธุ เกี่ยวคือน้ำตาสิไหลก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะ ยามเว้าถึงปู่เนาะค่ะ มาสองรอบ ได้ทั้งสองรอบเลยค่ะ ได้แบบ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เนาะค่ะ แล้วคำแก้วก็บ่เคยถือ เลข รางวัล6โตเนาะค่ะ หลวงปู่สวงให้คำแก้วเทื่อแรกให้คำแก้วได้รู้จักการถือเลข6โตเนาะค่ะ อาจสิบ่แม่นรางวัลที่1แต่ก็ถือว่าได้เนาะค่ะเพราะว่าคำแก้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาตลอดชีวิตเนาะค่ะก็บ่เคยซื้อถือ6โตจักเทื่อ เทื่อแรกที่หลวงปู่ให้เนาะค่ะงวดนี้คำแก้วก็เลยสิมา ขอต่องวดและก็ขอเพื่อท่านผู้ชมนำค่ะ เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ตัวเลขที่ได้ไปก็อาจสิบ่ได้ถือ รางวัลเลขท้าย2โต3โตหรือรางวัล ที่1เลขบนเนาะค่ะ แต่ก็คำแก้วก็ได้โชคในอีกแบบนึงก็ถือว่า ปู่ได้เมตตาคำแก้ว ค่ะ ขอแล้วได้ ค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ ใจค่ะอยู่ที่ใจของเฮาเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ บ่รู้ว่าสิเว้าจังไดค่ะบ่มีคำสิเว้า บ่รู้ว่าสิบอกว่าจังไดนะคะมันต้องสัมผัสด้วยตัวเจ้าของค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจุดธูปเนาะค่ะ อันนี้คือธูปที่หลวงปู่เนาะค่ะให้คำแก้วมาพ้อหลวงปู่อยู่กระท่อมปู่สวงบ้านจบกเนาะค่ะ หลวงปู่ก็เอาธูปให้เนาะค่ะ ให้คำแก้วมาลองจุดเบิ่งเพราะว่าหลวงปู่จุดงวดที่แล้วได้57เนาะค่ะเพื่อว่าคำแก้วสิมีโชคเนาะค่ะหลวงปู่ก็เลยเอาธูปอันนี้ให้ ปู่คะ ขอให้เลขออกมาตรงๆธูปดอกนี้เนาะค่ะบ่ว่าจะสิเป็นเลข3ตัวรางวัลที่1เลข2ตัว ก็ขอให้ออกมาในเลขธูปดอกนี้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปนำกัน กะคำแก้วกะอาจสิมาขอปู่หลายรอบหลายเที่ยเนาะมาขอบ่อยว่าซั่นเถาะแต่ว่า ก็อยากสิได้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้นำ บางคนบ่ทันได้ได้เนาะค่ะปู่ ขอตรงๆเด้อค่ะปู่ให้ทุกท่านรวยรวยรวยไปพร้อมๆกันเนาะค่ะปู่สาธุสาธุสาธุ คำแก้วเว้าดุบ่คะแต่คำแก้วอยากบอกกับปู่ค่ะนั่นจิ้งจกหัวอ่องแล้ว
บ่คำแก้วเว้าหลายซื่อ
<laughs> คำแก้วเว้าหลายแต่กะ เว้าหลายแต่กับปู่นี่แหละค่ะมีมาจมให้ฟังว่าเป็นหนี้เป็นสินอยากได้เงินไปปลดหนี้ปลดสินปู่ก็ให้ ปู่ได้ยินคำแก้วตลอดคำแก้วฮู้
ฮอดละสามตัวเลย
ค่ะ ค่ะ สิมาดูมาทุกงวดปู่ก็ให้ทุกงวดในเด้อค่ะ ได้สะสมกันไปพ่อได้หมดหนี้หมดสินค่ะที่ให้มานี่ก็ เริ่มหมดแล้วค่ะ ปู่ให้มานี่เริ่มสิดีขึ้นเริ่มสิหมดหนี้หมดสินแล้วค่ะ ให้อีกจัก หลายๆรอบก็ สิเป็นเจคำแก้วบ่วันนี้ <laughs> สาธุค่ะปู่ บอกดูเนาะ
ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คำแก้วกระจุด เลขธูปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ให้เซียมซี่ได้เลขออกตรงๆเด้อค่ะปู่บ่มาถูกกับมาเซียมซี่เนาะค่ะปู่
ครับ มาเบิ่งคำแก้วเสี่ยงเซียมซีกันครับท่านผู้ชมครับว่าสิได้เลขตัวใดครับ ครับ
ของยากเลยค่ะ
การเสี่ยงเซียมซีใช้เวลาโดนพอสมควรครับ
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับงวด830เนาะ
อันนั้นโดนแห้ง
โดนแห้ง
ตัวนี้โดนกลัวอีก
ครับ
โดนกลัวอีก เลขนี้ ชัดค่ะดูง่าย14ค่ะ14หรือ74เนาะค่ะ ค่ะ
14หรือว่า74
74ค่ะ
ชัดเจ๋วเลย
ครับ
ค่ะ ก็สิออกได้เนาะค่ะ
ครับ
นั่นได้ยินปะคะ จบ
จิ้งจกทัก
ห้องค่ะ14หรือ74เนาะค่ะ
ครับ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพอแล้วค่ะ แล้วก็รุ่นเลขถูกค่ะ
ครับ
มาเด้อปู
ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เลขธูป ตัวที่หนึ่งที่คำแก้ว ขอครับขอจากหลวงปู่สวงวัดบ้านจบกครับท่านผู้ชมครับ เลข8ครับ ตัวที่หนึ่งก็คือเลข8ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่2ที่3กันครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มาเด้อปู่สาธุสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปตัวที่2ครับที่คำแก้วขอจากปู่นะครับก็คือเลข2ครับท่านผู้ชม82ครับ82เลขงามเด้อครับเลขนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่3กันครับ งวดของวันที่1มีนาคม65นี้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุสาธุ ขอให้มาเด้อปู่ ครับ ท่านผู้ชมครับเลขธูปตัวที่3ของคำแก้วเนาะครับก็คือเลข6ครับท่านผู้ชม826ครับหรือ829ครับ งวดของวันที่1มีนาคม65นี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับที่คำแก้วขอจาก ปู่ ครับบ้านจบกครับท่านผู้ชมครับ ขอจากหลวงปู่สวงบ้านจบกครับ ก็คือ826ครับ จะลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับปู่ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสาธุสาธุสาธุ ครับ ขอให้ทุกๆคนโชคดีครับสวัสดีครับ